สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การมีชีวิตในบั้นปลายแบบผู้สูงวัยที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั้น คงเป็นสุดยอดความปรารถนาของทุกคน แต่ว่าจะมีสักกี่คนคะ ที่ใช้ชีวิตแบบดูแลใส่ใจสุขภาพ และสะสมสุขภาพที่ดี หนึ่งในคนจำนวนไม่มากนั้นก็คือ แขกรับเชิญวัย สี่สิบสี่ ปีของเราค่ะ ส่วนอะไรคือแนวคิด และเธอมีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไร เพื่อให้ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บในบั้นปลายชีวิต ไปฟังเรื่องราวของเธอจากคุณฟ้าอรุณรุ่ง ในอโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ราชนี
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่อะคะ
อ๋อ เป็นแม่บ้านน่ะจ้ะ
ก็คือดูแลบ้าน
ค่ะ ใช่ แล้วก็ดูแลบ้านเช่าทางนู้นด้วยน่ะค่ะ
โอ้ทำหลายอย่างเลยเนาะนะคะ
จ้ะค่ะ
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้มารู้จักกับน้ำเห็ดสกัดนะคะ
ก็ รู้จักจากป้าอะค่ะ พอดีว่าคุณป้าเขาแนะนำว่า
ค่ะ
ทำงานหนักก็ให้ลองดื่มน้ำเห็ดสกัดดูอะค่ะ
อืมแต่ก่อนหน้านี้เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพอะไรหรือเปล่าคะ
ก็เป็นพวกหน้ามืดธรรมดาอะค่ะ แล้วก็เพลียนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ
แล้วตื่นเช้ามาไม่เพลียเหรอคะ
ก็เพลียค่ะ เพลีย
แล้วเราก็ต้องทำงาน
ใช่ค่ะ
ดูแลบ้านเช่าด้วยทำงานบ้านด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้
ก็ได้ น้ำ นี่แหละช่วยอะค่ะ <chuckles>
ได้น้ำเห็ดช่วยมา
จ้ะ ๆ
แล้วดื่มขึ้นมามีความรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายเราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
เปลี่ยนค่ะตอนแรกอะทานเข้าไปแล้วมันจะมีอาการเหมือนแบบปวดเนื้อเมื่อยตัว อาการเหมือนกับ ถูกขับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตกใจไหมคะตอนนั้น
ค่ะ ก็กลัวเหมือนกัน แล้วก็จะหยุดทานแล้ว ค่ะ ตอนแรก
โอ้โหเกือบหยุดไปแล้วด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะ พอเหมือนกับพอเขาขับหมดปุ๊บก็ค่อยๆดีขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอช่วงของการดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
อาการต่างๆที่เราเคยมีมาคือมันดีขึ้นด้วย
ก็ มันก็หายไป อย่างสมมุติว่านอนไม่หลับ มันก็หลับได้
ค่ะ
แล้วก็หลับลึก แล้วก็ทานข้าวได้ดีอะค่ะ จ้ะ ทานข้าวได้มากขึ้น แต่ก่อนทานข้าวไม่ค่อยได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
คือเมื่อก่อนเอ่อน้ำหนักสักประมาณเท่าไหร่อะคะ
น้ำหนักตอนนั้น สี่สิบห้า ค่ะ
แล้วตอนนี้อะคะ
แล้วตอนนี้ ห้าสิบสาม แล้วจ้ะ
โอ้โห
ค่ะ น้ำหนักขึ้น
คือไม่ได้แบบคือไม่ได้ว่าทานข้าวได้แล้วทานเยอะจนอ้วนเพละไม่ใช่เนาะคือแบบเป็นการทานข้าวได้แบบสุขภาพดี
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะดูจากรูปร่างตอนนี้คือ
ก็ตอนนั้นแบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยอยากข้าว
มีน้ำ ค่ะ
พอทานเข้าไปแล้วก็จะอยากข้าว แล้วก็อยากของจุกจิก ๆ อยากจะกินหวานกินอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากเพิ่มขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ตัวเราเองเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นด้วยไหมคะ
แข็งแรง แข็งแรงค่ะ ใช่
นะพอแล้วคือยิ่งถ้าหากว่าคนนอนไม่หลับเนี่ย
จ้ะ
เขาจะมีความรู้สึกหงุดหงิด
ค่ะ
เพราะมันเพลียมัน
ใช่ค่ะใช่ๆ บางทีก็เผลอแบบว่าเผลอหลับ เผลอสัปหงก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี มีค่ะ
ค่ะ
มีอาการอย่างงั้นค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อารมณ์ดีขึ้นด้วยไหมคะ?
จ้ะอารมณ์ดี อารมณ์ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างงี้ต้องไปขอบคุณคุณป้าเนาะที่แบบเออ
จ้ะใช่ค่ะ
เขา
พเพราะว่าคุณป้าบอกว่าให้ลองทานดู อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองทานตามคุณป้าเขาบอกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตอนแรกก็ "หนูไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ หนูไม่ดื่ม" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณป้าว่า "ดื่มไปเถอะ มันจะได้ไม่เพลียไม่อะไร" อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยดื่ม
ค่ะ
จ้ะ ก็เชื่อมาก็เลยดีขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ใช่
คือคุณป้าต้องรักคุณรัชนีมาก
โอ้รักมากเลยค่ะ <chuckles> บังคับให้ทานข้าวก็ไม่ค่อยทาน
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วมัน อันนี้ก็ป้าก็บอกว่า "ทานไปเถอะ มันจะได้บำรุงร่างกาย"
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้ในความรู้สึกคืออยากจะส่งต่อความรักนี้
จ้ะ
ให้กับคุณรัชนีด้วย ด้วยสุขภาพที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะคะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งเองก็เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ขอส่งต่อความรัก
ค่ะ
นะคะ ด้วยสุขภาพที่ดีให้กับคุณรัชนีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ
จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
อยากมีชีวิตบั้นปลายที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็ต้องเริ่มต้นดูแลสุขภาพของคุณก่อนป่วย ตั้งแต่วันนี้นะคะ เลือกต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด มัชรูมพลัส ของขวัญจากธรรมชาติ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง และสมดุลที่ดีให้กับสุขภาพร่างกายของคุณ และคนที่คุณรัก
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ